แมท ภีรนีย์เคยคิดจะอันฟอลโล่พี่ผู้หญิงคนนั้น ชาวเน็ตถกพาดพิงคนอื่นเพื่ออะไร เป็นอีกคู่ที่ถูกจับตาเรื่องความรักอยู่ตลอดสำหรับนางเอกสาวคนสวยแมท ภีรนีย์กับแฟนหนุ่มไฮโซสงกรานต์ เตชะณรงค์หลังจากที่เปิดเผยความสัมพันธ์ให้หลายๆคนได้รับรู้แล้วทั้งคู่ก็มักจะสาดความหวานผ่านทางอินสตาแกรมให้เห็นกันอยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้หลายคนต่างสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกตั้งข้อสงสัยอีกครั้งเมื่อนางเอกสาวแมทอันฟอลโล่อินสตาแกรมของหนุ่มสงกรานต์ทั้งที่เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่ยังควงกันไปทานอาหารร่วมกับแก๊งเพื่อนของฝ่ายหญิงแต่ทางด้านหนุ่มสงกรานต์ยัง follow IG สาวแมทอยู่หรืองานนี้อาจจะแค่งอนกันซึ่งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์แมทได้เปิดใจพร้อมตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่ามือแมทลั่นตอนที่ไปส่อง IG ของเขานั่งเล่นดูอยู่ก็ไม่รู้ตัวว่ามือลั่น unfollow สงกรานต์รู้อีกทีก็ตอนที่เป็นข่าวแต่สุดท้ายก็ follow กลับไปดีกว่าเพราะแค่ลั่นจริงๆล่าสุดในแฟนเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ภาพแชทที่แม่แพทคุยกับสาวแมทโดยในแชทนั้นแมทตอบว่ามือลั่นเพิ่งรู้ตัวตอนที่มีข่าวนี่แหละโอ๊ยจะบ้าตายแล้วเลยไม่กล้ากด follow เลยทำตัวไม่ถูกน้องต้องทำยังไงสอนหน่อยดีนะเคยคิดที่จะ unfollow พี่ผู้หญิงด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com